บทที่ สี่ร้อยสิบหก แผ่นรูปแบบวงเวทสายเลือดจระเข้มิติเวลา การประมูลของราชสำนักบรรพชนมีความลึกลับอยู่เสมอไม่มีใครรู้ว่าสมบัตินั้นคืออะไร หรือจะมีอะไรบ้างก่อนที่การประมูลจะเริ่มขึ้น แต่เมื่อพิจารณาจากหินคุ้มภัยและกลีบทานตะวันที่ปรากฏก่อนหน้านี้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคุณภาพโดยรวมของสมบัติที่เข้าประมูลในการประมูลครั้งใหญ่ของราชสำนักบรรพชนจะต้องสูงมาก อสูรจิ้งจอกน้ำเงินสาวพิธีกรมาที่รถเข็นและกล่าว เมื่อเราได้รับสมบัติชุดนี้เราตกใจกับพลังของมันมาก หลังจากประเมินอย่างเป็นเอกฉันท์ จริงๆแล้วควรจัดเป็นสมบัติศักดิ์สิทธิ์ด้วยซ้ำ เรายอมรับว่ามันเป็นสิ่งประดิษฐ์ชั้นยอดที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ดังนั้นมันจึงถูกนำมาในวันประมูลสมบัติจิตวิญญาณเพื่อสร้างความคึกคักยิ่งขึ้น เมื่อท่านได้เห็นพลังของมันอาจพบว่ามันน่าเหลือเชื่อไม่เช่นนั้นมันคงไม่ใช่สมบัติชุดที่เก้า การมีอยู่ของมันนั้นยิ่งใหญ่มาก จากนั้นนางก็ยกผ้าสีแดงที่คลุมรถเข็นขึ้น ใต้ผ้าสีแดงมีแผ่นโลหะสีขาวเงินขนาดเท่าฝ่ามือ และทั่วทั้งแผ่นก็มีลวดลายออร่าจางๆที่สวยงามและซับซ้อนบนนั้นและเห็นได้ชัดว่ามันทำมาจากการประกบโลหะ นี่คืออะไร เอ๋พลังระดับเก้าหรือ ออร่าของจระเข้มิติเวลาใช่ไหม ทุกคนมีคำถามใหญ่ๆเรียงตามลำดับ ดวงตาของอสูรจิ้งจอกน้ำเงินสาวพิธีกรเบิกกว้าง และนางกล่าวด้วยเสียงดัง นี่คือวงเวทแบบพกพา ข้าเชื่อว่าเมื่อไม่นานมานี้ทุกคนคุ้นเคยกับแผ่นรูปแบบวงเวทรวบรวมออร่าแบบพกพาที่ใช้งานได้จริง มักปรากฏในการประมูลทั่วไปของเรา แต่สิ่งที่ข้าบอกได้เลยว่าเมื่อเปรียบเทียบกับรูปแบบรวบรวมออร่าที่อยู่ในตลาดแล้ว ความซับซ้อนของรูปแบบที่อยู่ตรงหน้านั้นสูงกว่ามาก แม้แต่ระดับจักรพรรดิก็ไม่สามารถมองวิธีการผลิตออกได้ เพราะมันมีกลไกในการทำลายตัวเอง เมื่อถูกสำรวจมากเกินไปก็จะทำลายตัวเองโดยอัตโนมัติ ปรมาจารย์ผู้เชี่ยวชาญของเราประเมินจากโครงสร้างแล้วสรุปว่า ไม่น่าจะเป็นสมบัติที่อยู่ในโลกนี้ และไม่มีใครรู้วิธีจัดเรียงที่ซับซ้อนที่ด้านบนนี้ด้วย แต่เมื่อบทบาทของมันถูกเปิดเผยก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นของโลกเราเช่นนั้นข้าจะสาธิตการทำงานของมันให้ทุกท่านได้เห็น ด้วยเหตุนี้หางยาวที่อยู่ด้านหลังของอสูรจิ้งจอกสาวพิธีกรก็ยกขึ้น ทันใดนั้นเข็มหางจิ้งจอกกลุ่มเล็กๆที่กระพริบออร่าสีน้ำเงินก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า นี่คือความสามารถโดยธรรมชาติของนาง ซึ่งมันมีพลังทะลุทะลวงที่ทรงพลังมาก และในชั่วครู่ต่อมาออร่าสีขาวเงินแปลกๆในมือของนางก็กระเพื่อม เข็มหางจิ้งจอกน้ำเงินที่เดิมนั้นพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วก็เฉื่อยลงในทันที แม้แต่อากาศรอบๆตัวของอสูรจิ้งจอกน้ำเงินสาวพิธีกรก็ยังบิดเบี้ยว นางยกมือขึ้นและคว้าเข็มหางจิ้งจอกน้ำเงินไว้ในฝ่ามือ จากนั้นกางมือออกเผยให้เห็นขนสีน้ำเงินเข้มที่อ่อนตัวลง ใช่ทุกท่านคิดไม่ผิดนี่คือความสามารถในการควบคุมเวลาได้เหมือนอสูรจระเข้มิติเวลา ไม่เพียงแต่ทำให้เวลาช้าลงเท่านั้นแต่ยังช่วยเร่งเวลาอีกด้วย และพลังของมันเปรียบได้กับจุดสูงสุดระดับเก้าของเผ่าอสูรจระเข้มิติเวลา ไม่ต้องสงสัยเลยว่ารูปแบบนี้เกี่ยวข้องกับเผ่าอสูรจระเข้มิติเวลาแต่เราได้สอบถามเผ่าอสูรจระเข้มิติเวลาแล้ว และยืนยันว่ารูปแบบนี้ไม่ได้มาจากเผ่าของพวกเขา รูปแบบที่สามารถควบคุมเวลาระดับความล้ำค่าของมันจะต้องสูงมาก แต่ทุกท่านคงแปลกใจว่าถึงแม้รูปแบบนี้จะมีระดับสูงแต่ก็ยังต่ำกว่าระดับเทพ จะเปรียบเทียบกับสมบัติศักดิ์สิทธิ์เช่นหินคุ้มภัยและกลีบทานตะวันได้อย่างไร เมื่อพูดแล้วนางก็หยุด คำพูดของนางกระตุ้นความอยากรู้ของผู้ประมูลทั้งหมด มีเพียงถังซานเท่านั้นที่พึมพำกับตัวเอง นั่นเป็นเพราะไม่จำเป็นต้องมีฐานการฝึกฝนระดับเก้าเพื่อใช้มัน เพียงแค่ต้องมีฐานการฝึกฝนระดับแรกเพื่อกระตุ้นเท่านั้น หลังจากนั้นครู่หนึ่งอสูรจิ้งจอกน้ำเงินสาวพิธีกรกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เหตุผลสำคัญก็คือไม่จำเป็นต้องมีฐานการฝึกฝนระดับเก้าในการใช้มัน มันต้องการเพียงฐานการฝึกฝนระดับแรกเพื่อเปิดใช้งาน นี่มันเหลือเชื่อแม้ว่าจะเป็นผู้ที่อ่อนแอที่สุด หากถือครองมันก็สามารถมีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับขุมพลังระดับเก้า และยังเป็นทักษะของสายเลือดอันดับสองที่ทรงพลัง ซึ่งสามารถควบคุมเวลาได้ภายในขอบเขตที่กำหนด ไม่ใช่ว่านี่สามารถเทียบได้กับสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์หรือ อย่างที่เราทราบกันดีว่าสิ่งประดิษฐ์ที่ทรงพลังย่อมมีการจำกัดระดับของผู้ใช้งาน แต่การที่ผู้อ่อนแอที่สุดสามารถใช้การควบคุมเวลาที่เกือบถึงระดับเทพได้ จะเรียกว่าธรรมดาได้อย่างไรและเรายังพบว่าไม่ว่าเผ่าใดก็สามารถใช้มันได้ ซึ่งสิ่งนี้มีค่ากับการนำไปวิจัยมาก มาเริ่มกันเลยผู้ประมูลที่สนใจเตรียมเหรียญธาตุของท่านไว้ให้พร้อม ราคาเริ่มต้นที่ สามพัน เหรียญธาตุ ราคาเริ่มต้นที่ สามพัน เหรียญธาตุเท่ากับหินคุ้มภัย ในแง่ของความล้ำค่ารูปแบบวงเวทนี้ไม่ได้ดีเท่ากับหินคุ้มภัยและกลีบทานตะวันอย่างแน่นอน แต่ดังที่อสูรจิ้งจอกน้ำเงินสาวกล่าว ความล้ำค่าของมันอยู่ที่ความพิเศษและคุณสมบัติที่ชัดเจน โดยเฉพาะการนำมันไปวิจัยนั้นสำคัญกว่าบทบาทของมันอย่างเห็นได้ชัด และลำพังบทบาทของมันก็มีความสำคัญมากพอแล้ว ถ้าผู้อ่อนแอควบคุมของสิ่งนี้ก็สามารถต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามที่แข็งแกร่งกว่าตัวเองมากได้ แน่นอนว่ารูปแบบวงเวทสายเลือดจระเข้มิติเวลานี้ ถังซานเป็นผู้สร้าง เพื่อที่จะสร้างมันให้สำเร็จถังซานต้องใช้ความทรงจำอย่างมาก หลังจากนึกถึงวงเวทต่างๆที่เขาได้เรียนรู้ในชีวิตก่อนแล้ว เขาก็พบทางออกที่ดีที่สุด เหตุผลที่ฐานการฝึกฝนระดับต่ำสามารถใช้วงเวทนี้ได้เนื่องจากเขาได้ตั้งค่าจัดเก็บพลังงานสำหรับรูปแบบสายเลือดจระเข้มิติเวลา ให้มันสามารถดูดซับออร่าของสวรรค์และโลกด้วยตัวมันเองได้ และยังสามารถสะสมพลังงานโดยตรงจากการส่งพลังสายเลือดในเวลาเดียวกัน หลังจากสะสมพลังงานเสร็จแล้วก็ใช้ความสามารถในการบิดเบือนเวลาได้สามครั้ง ซึ่งสามารถทำให้ช้าและเร็วขึ้นได้ แต่ถังซานไม่คิดว่ารูปแบบสายเลือดจระเข้มิติเวลาของเขาจะถูกประมูลเป็นชุดสุดท้ายในวันประมูล แม้กระทั่งถูกจัดให้อยู่หลังจากหินคุ้มภัยและกลีบทานตะวันของจักรพรรดิวิญญาณสวรรค์ การประมูลที่ตำแหน่งนี้เพิ่มคะแนนนิยมได้อย่างไม่ต้องสงสัย หากไม่มีการดำเนินการโดยร้านกวางวิญญาณคงไม่ได้รับความน่าเชื่อถือเช่นนี้อย่างแน่นอน หลังจากที่เขาส่งรูปแบบนี้ให้ซูซื่อหลานเพื่อนำไปร้านกวางวิญญาณ มันก็จากไปในทันทีเห็นได้ชัดว่ารีบดำเนินการติดตามผลเป็นทอดๆ แค่มูลค่าของแก่นแท้พลังสายเลือดจระเข้มิติเวลาก็ปาไปตั้งเท่าไหร่ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าน่าจะมากกว่า สองพัน เหรียญธาตุ แต่สำหรับรูปแบบสายเลือดชิ้นแรก ราคาเริ่มต้นคือ สามพัน ซึ่งจะจ่ายคืนโดยตรง ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อพิจารณาจากการประมูลครั้งก่อน เป็นไปได้ที่ราคาสุดท้ายจะถูกขายห่างจากราคาเริ่มต้นหลายเท่า เพราะรูปแบบดังกล่าวมีค่ามากที่สุดก็ต่อเมื่อปรากฏขึ้นครั้งแรกเท่านั้น ถังซานก็รู้สึกว่าเขาร่ำรวยขึ้นมาทันที ยกเว้นราคาของแก่นแท้พลังสายเลือดจระเข้มิติเวลา ส่วนที่เหลือในการประมูลจะเป็นของปรมาจารย์แห่งงวงเวท นี่คือสัญญาที่ทำร่วมกับร้านกวางวิญญาณ ในการประมูลครั้งนี้พวกเขาไม่ได้ทำเพื่อกำไรแต่เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ แต่ในตอนนี้ทำกำไรได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดี นี่จะช่วยให้เขาไม่กังวลอีกต่อไปเมื่อเขาเสนอราคาสมบัติพิสดารในวันพรุ่งนี้ เมื่อเขาพบสมบัติที่ต้องการ เริ่มประมูลได้ ในขณะนี้อสูรจิ้งจอกสาวพิธีกรประกาศเริ่มต้นประมูลอย่างเป็นทางการ ห้าพัน เหรียญธาตุ ราคาเพิ่มขึ้นแทบจะในทันที พลังสายเลือดจระเข้มิติเวลานั้นทรงพลังมาก และความลึกลับของเวลาสามารถมีบทบาทสำคัญในหลายด้าน ไม่จำกัดแค่การต่อสู้ แค่มูลค่าของแก่นแท้พลังสายเลือดจระเข้มิติเวลาเพียงอย่างเดียวก็สูงมากแล้ว ยังไม่พูดถึงว่ารูปแบบนี้ทำให้ทุกเผ่าและทุกระดับสามารถควบคุมเวลาผ่านมันได้ นี่เท่ากับผู้ครอบครองมีสายเลือดที่สอง ปั่นราคา เขาจะทำอะไรกับมันได้บ้างเมื่อต่อสู้กับภัยพิบัติ มันสามารถชะลอความเร็วของภัยพิบัติได้หรือไม่ แน่นอนว่าได้ เมื่อกำหนดเขตแดนความเร็วในการตกของวัตถุใดๆจะลดลงหรือไม่แน่นอนว่าได้ ระหว่างการต่อสู้เมื่อรู้ความสามารถทางสายเลือดของคู่ต่อสู้แล้วหากมีสายเลือดอันดับสองและความสามารถควบคุมเวลาที่จุดสูงสุดระดับเก้าคู่ต่อสู้จะจบลงอย่างไร การปรากฏตัวครั้งแรกของรูปแบบสายเลือดถูกกำหนดให้เปิดตัวอย่างน่าทึ่ง ร้านกวางวิญญาณได้คาดการณ์ถึงประเด็นนี้ และไม่ลังเลเลยที่จะมอบแก่นแท้พลังสายเลือดจระเข้มิติเวลา ให้กับปรมาจารย์แห่งวงเวทก่อนและหวังว่าวงเวทนี้จะปรากฏในการประมูล พิธีกรไม่ได้กล่าวถึงที่มาของวงเวทนี้ แต่บอกว่าถูกส่งมาจากร้านกวางวิญญาณ นี่ทำให้คิดว่าอิทธิพลของร้านกวางวิญญาณในสังคมชนชั้นสูงมีถึงระดับใด จึงสามารถทำให้หินคุ้มภัยและกลีบทานตะวันถูกนำออกประมูลก่อนหน้าสมบัติชุดนี้ หลังจากสมบัติชุดนี้ถูกนำออกประมูล แม้แต่ถังซานก็อดไม่ได้ที่จะชื่นชมร้านกวางวิญญาณ เพราะเขานึกไม่ออกว่าร้านกวางวิญญาณทำได้อย่างไร เท่าที่เขารู้ไม่มีการสนับสนุนจากจักรพรรดิอยู่เบื้องหลังร้านกวางวิญญาณ มีแค่เผ่าอสูรนกยูงเท่านั้น แปดพัน เหรียญธาตุ เมื่อถังซานกำลังอารมณ์ดีราคาประมูลก็เพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน เหรียญธาตุ แปดพัน เหรียญธาตุราคานี้ยังเคยปรากฏมาก่อนกับสิ่งประดิษฐ์ธรรมดา วัตถุต่างๆที่ใช้ในสิ่งประดิษฐ์ล้วนเป็นสมบัติล้ำค่า ไม่ต้องพูดถึงว่ามันเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถควบคุมเวลาได้ จะเกินหมื่นไหม คำตอบคือใช่ ภายใน ห้า นาทีราคาของวงเวทสายเลือดจระเข้มิติเวลาทะลุ หนึ่งหมื่น เหรียญธาตุ เมื่อเสียงของจางห้าวซวนดังขึ้น มันก็สั่นเล็กน้อย เจ้ารวยแล้วถังซานเจ้ารวยแล้ว อาจารย์ใจเย็นๆใจเย็นๆของสิ่งนี้ข้าจะไม่สร้างมันอีก ใช่ถังซานคิดเกี่ยวกับมันแล้วตอนที่เขาสร้างรูปแบบวงเวทสายเลือดจระเข้มิติเวลานี้ มันจะเป็นเพียงชิ้นเดียวสมบัติที่มีเพียงชิ้นเดียวเท่านั้นที่จะมีมูลค่ามากที่สุด ยิ่งกว่านั้นแก่นแท้พลังสายเลือดจระเข้มิติเวลาที่เหลือ เขาจะมอบมันให้กับกูลี่เพื่อชำระเลือดและฝึกฝน แน่นอนว่าหากร้านกวางวิญญาณสามารถจัดหาแก่นแท้พลังสายเลือดจระเข้มิติเวลาระดับเทพแก่เขาได้ ก็คงเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเขาต้องการที่จะสร้างรูปแบบวงเวทสายเลือดจระเข้มิติเวลาระดับเทพ มันจะเป็นไปได้หลังจากที่เขากลายเป็นระดับเทพเท่านั้น และมันยังห่างไกล ในครั้งนี้เพื่อสร้างวงเวทสายเลือดจระเข้มิติเวลาที่จุดสูงสุดระดับเก้า ถังซานยังใช้จิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์เล็กน้อยอีกด้วย หากปราศจากการควบคุมโดยจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ เขาจะไม่สามารถหลอมรวมกุญแจสำคัญบางอย่างของวงเวทได้สำเร็จ อย่ามองที่ขนาด รูปแบบนี้ประกอบด้วยรูปแบบเล็กๆ สามสิบหก รูปแบบฝังอยู่ในนั้นหลังจากที่รูปแบบเหล่านี้ถูกรวมเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ จะสามารถบรรลุผลได้ทันที ในหมู่พวกมันมีเก้ารูปแบบทำหน้าที่เป็นกลไกป้องกันไม่ให้ถูกโจรกรรม ไม่ว่าจะใช้วิธีการใดในการตรวจสอบ เมื่อสัมผัสโดนกลไกแล้วมันจะทำลายตนเองอัตโนมัติ อย่างไรก็ตามราคาประมูลครั้งต่อไปยังคงเกินความคาดหมายของถังซาน ถ้ำประมูลหมายเลขหนึ่งหกเมื่อเทียบกับถ้ำประมูลของถังซาน ถ้ำประมูลนั้นกว้างกว่ามากเป็นเหมือนห้องชุดพิเศษ ในเวลานี้ในถ้ำประมูลหมายเลขหนึ่งหกมีอสูรกวางวิญญาณสองตัวซึ่งหนึ่งในนั้นถังซานรู้จักแล้วมันคือซูซื่อหลานและอีกตัวเป็นชายชรา นายน้อยคราวนี้ท่านตาถึงจริงๆห้าห้าห้าชายชรายิ้มน้อยๆและกล่าวกับซูซื่อหลาน ซูซื่อหลานยิ้มเล็กน้อยและกล่าว ถ้าเราไม่ใช้โอกาสนี้โก่งราคาจะไม่คุ้มกับสมบัติล้ำค่าที่เราเสียไป คราวนี้ขึ้นอยู่กับว่าร้านเทียนตงจะกล้าสู้ราคารูปแบบสายเลือดจระเข้มิติเวลาแค่ไหน เพิ่มราคาเป็นสองหมื่นได้ชายชราจัดการกับคริสตัลที่อยู่ข้างหน้ามัน และทำให้ราคาเพิ่มขึ้นอีกครั้ง ซูซื่อหลานกล่าวอย่างเฉยเมย มูลค่าของรูปแบบนี้ตามการประเมินของเราคือหนึ่งหมื่นเหรียญธาตุ จริงๆแล้วข้าไม่คิดว่าปรมาจารย์จะทำได้ แม้แต่ความลึกลับของเวลาที่ว่ายากจะควบคุมยังทำได้ระดับความซับซ้อนของวงเวทนี้อยู่ไกลเกินคาดของเรา และเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับหลายๆคน เมื่อร้านเทียนตงได้ยินว่าเราเป็นผู้นำมา เจ้าอ้วนนั่นต้องขบเคี้ยวเคี้ยวฟันและต้องอยากถอดมันออก เพื่อดูความลึกลับในการควบคุมเวลาของสายเลือดจระเข้มิติเวลาเต็มที ด้วยการประมูลครั้งนี้ข้าต้องการเพิ่มส่วนของร้านกวางวิญญาณจากยอดขายโดยรวมขึ้นอีกเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชายชรายิ้มและกล่าว นายน้อยฉลาดจริงๆแต่ถ้าพวกมันไม่หลงกลละ ซูซื่อหลานกล่าว เราซื้อไว้เองก็ได้ของดีไม่ต้องกลัวจะขายไม่ได้เมื่อเราส่งไปประมูลครั้งต่อไปราคาเริ่มต้นจะไม่ใช่ราคาในวันนี้ ปรมาจารย์บอกว่ารูปแบบนี้เป็นผลจากความพยายามอย่างยากลำบากทำใหม่ไม่ได้แล้ว ต้องพักสักหน่อยตราบใดที่ยังเป็นชิ้นเดียวในโลก ยังมีช่องทางอีกมาก เพิ่มราคาเป็น สองหมื่นห้าพัน ช่วงนี้การแข่งขันเข้มข้นขึ้น ณ เวลานี้กำลังทรัพย์ที่แท้จริงของผู้ประมูลค่อยๆเผยออกมาใครมีทุนทรัพย์มากกว่าก็มีสิทธิ์เข้าร่วมการประมูลต่อไป เมื่อถังซานเห็นราคา สองหมื่นห้าพัน เหรียญธาตุหัวใจของเขาก็เต้นเร็วขึ้นเล็กน้อย แม้ว่าจะหักค่าจัดการของราชสำนักบรรพชน และค่าแก่นแท้พลังสายเลือดแต่ผลประโยชน์ที่พวกเขาได้รับก็ยังมหาศาล ตามกฎราชสำนักบรรพชนจะหัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินที่ประมูลเป็นค่าธรรมเนียมการจัดการ แล้วหักค่าใช้จ่ายจิปาถะ สองพัน เหรียญธาตุพวกเขายังมีเหรียญธาตุเหลืออยู่มากกว่า สองหมื่น เหรียญ เหรียญธาตุมากกว่า สองหมื่น เหรียญเกือบจะเพียงพอสำหรับสร้างเมืองเล็กๆ จางห้าวซวนไม่ส่งเสียงมาอีกสงสัยว่าเขาอาจตกตะลึงหรือไม่แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือราคายังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สองหมื่นหกพัน เหรียญธาตุครั้งที่หนึ่งโอ้ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน ราคาเสนอซื้อยังคงเพิ่มขึ้นและราคาดังกล่าวสามารถกล่าวได้ว่าเกินความคาดหมาย ไม่คิดว่าราคาจะสูงขนาดนี้มาคิดคิดดูตอนที่เขาเกือบเอาชีวิตไม่รอดที่สนามกีฬาเมืองจื่อเฉิง การชนะการต่อสู้ก็แค่ได้รับเหรียญธาตุหลายสิบเหรียญเท่านั้น หาเหรียญจากราชสำนักดีกว่า แต่หลังจากคิดดูแล้วแค่ค่าใช้จ่ายในการปีนภูเขาศักดิ์สิทธิ์เพียงอย่างเดียว จักรพรรดิเหล่านั้นก็นั่งรับทรัพย์ทุกวันและปกติพวกมันก็ไม่ได้ขาดแคลนเหรียญ สำหรับราชวงศ์ที่แท้จริงการใช้เหรียญธาตุนับหมื่นไม่มีความหมายเลย เมื่อราคาไต่ขึ้นไปถึงสามหมื่นเหรียญธาตุในที่สุดมันก็หยุดลง สามหมื่นหนึ่งพันเหรียญธาตุ เมื่อการเสนอราคาปรากฏขึ้นผู้ประมูลคนอื่นๆเงียบซูซื่อหลานทำการประมูลจากถ้ำประมูลหมายเลขหนึ่งหก ราคาสูงเกินไปนายน้อยไม่น่าจะมีใครให้มากกว่านี้ เหงื่อหยดลงบนหน้าผากของชายชราเล็กน้อย แต่ซูซื่อหลานยังคงดูเหมือนไม่ทุกข์ร้อนด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า สามหมื่นหนึ่งพันเหรียญธาตุครั้งที่หนึ่ง สามหมื่นหนึ่งพันเหรียญธาตุครั้งที่สองมีสูงกว่านี้อีกไหม สามหมื่นหนึ่งพันเหรียญธาตุครั้งที่ อสูรจิ้งจอกน้ำเงินสาวพิธีกรกล่าว ทันทีที่พิธีกรกล่าวถึงจุดนี้ออร่าที่ป้ายหมายเลขอีกดวงหนึ่งสว่างขึ้น โอ้ สามหมื่นสองพันเหรียญธาตุผู้เสนอราคาหมายเลขหนึ่งเก้าเสนอราคา สามหมื่นสองพันเหรียญธาตุมีใครเสนอราคาอีกไหม ซูซื่อหลานถอนหายใจด้วยความโล่ง และชายชราที่อยู่ข้างๆมันก็แสดงท่าทีโล่งใจในที่สุดก็มีผู้เสนอราคา สามหมื่นสามพัน เหรียญธาตุ หลังจากนั้นทันทีมีผู้เสนอราคาอีกครั้งโดยไม่คาดคิด คราวนี้อยู่ในถ้ำประมูลหมายเลขสองสองหนึ่ง รอยยิ้มบนหน้าของซูซื่อหลานกว้างขึ้น และมันกล่าว ปล่อยให้พวกเขาต่อสู้กันราคานี้น่าจะใช้ได้เพียงพอสำหรับพวกเขาที่จะรู้สึกปวดใจไปช่วงหนึ่ง ชายชรากระซิบ ถ้ารูปแบบตกอยู่ในมือของร้านเทียนตงจะมีปัญหาไหมครับ ซูซื่อหลานกล่าว พวกเขาคงคิดแบบเดียวกันแต่เรากับท่านพ่อเป็นคนเดียวที่รู้ที่มาของรูปแบบนี้ ตราบใดที่เราให้ผลประโยชน์เพียงพอแก่ปรมาจารย์ และผูกเขาไว้กับรถม้าของเราอย่างสมบูรณ์ เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องอื่น ประโยชน์ที่เรานำมาให้ปรมาจารย์มีมากมายขนาดนี้ คิดว่าเขาคงรับรู้ได้ถึงความจริงใจของเรา กลับไปแล้วเตรียมแก่นแท้พลังสายเลือดสิบสายเลือดอย่างน้อยต้องอยู่อันดับสามแล้วส่งไปให้กับปรมาจารย์ แค่บอกว่านี่คือทุนวิจัยที่เราให้ปรมาจารย์จะได้สร้างรูปแบบสายเลือดอีกในอนาคต และเราจะแบ่งผลประโยชน์ใหม่เป็น สามสิบ เจ็ดสิบ โดยเราเอาแค่ สามสิบ เท่านั้น